กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้พ่อเที่ยงพาพี่พาน้องมาติดตามตัวเลขกับคุณแม่บัวสอน เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นครับผม อุ้ย ถ้าฝันเกี่ยวกับสามีเพิ่นนี่ อุ้ย เข้าตรงเป๊ะเลยงวดนั้น ฝันว่าสามีเสียชีวิตเอาขึ้นใส่รถมา ออกเลขป้ายทะเบียนครับผม เต็มๆ เลย งวดนี้ฝันกับสามีอีกแล้ว ฝันเกี่ยวกับสามีอีกแล้ว มาตันหน้าเฮ็ดผึ่งวึ่งว่าซั่น บอกเลขสามตัวจ๊ะๆ แต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่น เดี๋ยวพ่อเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากคุณแม่บัวสอนเองเนาะครับผมเนาะ ไปครับ บ่หลายยายห่าง เดี๋ยวไปฟังนำกันว่าเป็นเลขตัวใดชุดใด แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณแม่บัวสอน สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณแม่บัวสอนครับ
คุณแม่บัวสอนนี่เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นในบ่าวแต้ม
ครับ
ยอมรับคือกันอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ คนเฮาอาจจะฝันเข้าสองงวดสามงวดแล้วก็หลุดไปจังซี่ก็มีเนาะ
ครับ ครับ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
แต่ครูบาอาจารย์คือกัน เข้าทีละงวดสองงวดก็หลุดไป หลายงวดก็มี จังมาเข้าเทื่อหนึ่ง
ครับ
บ่แน่ครับ แม่บัวสอนว่างวดนี่ล่ะสิได้สามตัว ฝันเห็นผู้ใดก็แม่ ฝันเห็นสามีเก่าอีกหรือบ่
แม่น สามี
แม่น สามีผู้ใหม่นะ แม่นผู้นั้นบ่ ผู้ที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตที่แม่บอกงวดนั้น
แม่นค่ะ
เราใส่รถเพิ่น มันออกทะเบียนรถเพิ่นน่ะเนาะ งวดน่ะเนาะ
แม่นค่ะ ผู้นั้นน่ะ
โอ้ ยังฝันเห็นเกี่ยวกับเพิ่นอีกแล้ว
แม่น อ๋อ วันนี้ไปในภูหั่นน่ะ ไปนอนอยู่ภูอยู่กระต๊อบ บัดนี้กลับมา ถามทาง ว่าทางเมือบ้านไปทางใดว่าซั่น สามีเก่านะ ผู้เพิ่นเสียไปนั่น
อ๋อ
เออ ได้ไปสมสู่กัน
<laughs>
แต่ว่าบ้านนี้สิเมือใดทางนี้ว่า
ครับ
ถามทางมาบ้าน ก็เลยพ้อเด็กน้อยกลุ่มหนึ่ง ส่ำเป็นสาวนี่ล่ะ ก็บอกทาง ซี้ทางมา มาทางบ้านนะ
เป็นลูกหลานเฮานี่บ่แม่
แม่น ก็มาทางเกวียนแต่กี้ สมัยแต่กี้มันทางบ่ทันสะดวก
ทางเกวียนเนาะครับ
มาทางเกวียน เออ เป็นของมา
ครับ
มาข้ามฮ่องบาดนี้ ข้ามฮ่องมา เลาะฮ่อง ข้ามฮ่องมาบาดนี้ ฮอดฝั่งก็แนมไป เห็นพระสวามีผู้ที่สองนั่นล่ะ ผู้ฝันเห็นว่าเพิ่นตายนั่น
เพิ่นตายแล้วเอาขึ้นรถ
จ้า ชุดนั้น บาดนี้ชุดนี้เห็นเพิ่นนั่งอยู่ อ้าว แต่ว่าผู้ข้านี่ใส่กางเกง แต่ว่าเสื้อบ่ได้นุ่งได้ เอามือค้ำจังซี่ไว้
แม่บัวสอนนั่น
จ้า
เอามือปิดไว้
ปิดนุ่มไว้ค่ะ อยากอาย
โอ้
งุ่มมาจังซี่ บาดนี้ก็ย้านเพิ่นเห็นนะ ย้านเพิ่นเห็นก็เลยเลาะนำห้วยมา เลาะนำห้วยมา สิมาขึ้น เด็กน้อยมันว่า พุ้นเด้อ ไปขึ้นทางเกวียนทางแดงๆ นั่นว่าซั่น ถนนเป็นถนนแดงๆ หินแห่นะ
ครับ
บาดนี้กำลัง ย่างที่บ้านคนก็เต็มนำเลาะคลองหั่นนะ พวกพี่น้องเพิ่นนั่นล่ะ อยู่แถวเลาะคลอง บาดนี้เพิ่นเสียงดังแซดๆ มานำก้นมา เอ้า มันไผน้อย่างนำก้นกูมาน้อ ว่าซั่น ง่วงไปแม่นพ่อหั่นนะ แม่นผู้เพิ่นตายหั่นล่ะ ย่างมา เพิ่นบัดผู้บักใหญ่อ้วนบาดนี้ เอ้า พ่อนำลูกมาหยัง ทางนี้ก็เลยถาม
ครับ
เออ นำมาหยัง หนีไปแล้วนำมาหยัง ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า โอ๊ย ก็คึดฮอดเนาะ เพิ่นว่า เออ ทางนี้ก็คึดฮอดอยู่ แต่เอาไว้ในใจนะ ก็เลยไปจับเพิ่น ทำวิธีจับ จับบ่าไหล่ทั้งสองข้างเพิ่นนี่นะ โอ้ พออยู่พอกินบ่ อ้วนล้วนสมบูรณ์เนาะ <laughs> แต่ว่าก็บ่เลย ก็เผลอนะ ตอนนี้ก็ปาด <laughs> ก็เผลอ
เสื้อก็บ่ได้ใส่ แต่เผลอไปจับ
เออ จับบ่าไหล่มัน โอ้ ว่าเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งผู้ข้าดอก ก็บ่ได้แตะกันดอก แต่ว่าเอามือไปค้ำจังซี่นะ
ครับ
โอ้ อ้วนล้วนสมบูรณ์เนาะ ว่าซั่น คือพ่อคือสิอยู่ดีมีแฮงเนาะ ว่าซั่น เออ ไคแน่ นำมาหยัง ถามเพิ่นนะ ก็ โอ้ย ก็พ่อคึดฮอดเนาะ เพิ่นว่า เออ คึดฮอดก็กลับไปได้ บาดนี้กลับได้ บ่ต้องมานำ ว่าซั่น <laughs> บอกเพิ่นกลับเมือ ว่าซั่น บอกเพิ่นนั่นนะ เพิ่นก็เลยว่า ห้วย สิบอกนี่ เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ นำมาบอกเลข
จ้า สิบอกนี่ เพิ่นว่า เลขมันสิออกตัวเก่า เพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ
เออ ตัวเก่ามันเป็นตัวใด ตัวว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าอะนะ
ครับ
ก็เลย เพิ่นว่าอีหยัง 875 เพิ่นว่า
เอ้า ตัวเก่าตอนไหนแม่นี่ 875
เออ เพิ่นว่าเองเพิ่น
โอ้ เพิ่นว่าตัวเก่า แต่ว่าเพิ่นว่า 875
จ้า
แต่ว่าตามจริงมันออกทางหันมันเป็น 852 เนาะแม่เนาะ
จ้า
852 แต่เพิ่นว่า 875
จ้า
ฝันบอกง่ายๆ แม่บัวสอนนี่ฝันเห็นสามีทั้งสองคนแม่นบ่
จ้า
ผู้หนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ผู้หนึ่งยังมีชีวิต
แม่น แต่ว่าหั่นผู้เสียชีวิตนี่เพิ่นใส่หมวกอีโหม่งนะ มาร่วม มาบอกง่ายๆ ร่วมเพศกันนะ
นอนนำกัน
จ้า
นอนนำกัน
ก็ได้ว่าสิเมือว่าซั่น ข้อยสิไปอยู่นำเจ้าเด้ ข้อยสิเมือว่าซั่น เจ้าพออยู่พอกินอยู่ พออยู่พอกินอยู่ เพิ่นว่า แต่ข้อยคึดฮอดเจ้า เพิ่นว่า คึด บ่ต้องมาคึด ว่าซั่น บ่ต้องมาคึด เจ้าไปสบายแล้ว ว่าซั่น เจ้าอยู่พี้ละ ว่าซั่น ข้อยสิหาทางเมือ เพราะว่าข้อยนี่ห่วงลูก ห่วงเฮือน ว่าซั่น บอกเพิ่นจังซี้ คันว่าซั่นก็เมือ เพิ่นว่า ถาม เมือทางพุ้นเด้อ จะมาทางไหนเมือทางนั้น เพิ่นว่า ค่ะ ทางนี้ออกมา วันนี้ก็บ่ฮู้ทางมานะ หลงทาง เลยถามพวกเด็กๆ เด็กน้อย ที่เขาเล่นนำทาง
แต่ว่าผู้ที่บอกเลขนี่เป็นสามีคนที่สอง
จ้า
ที่เพิ่น ที่แม่บัวสอนฝันที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตตอนนั้นล่ะ เอาขึ้นใส่รถเพิ่นมาเลขมันออกตอนนั้น
จ้า
แม่นผู้นี้ละ
แม่น
ครับผม เพิ่นมาบอก
แต่ว่าผู้นั้นอย่าลืมนะ แม่นเท่าใด ผู้เสียนั่น ผู้สามีของแม่
เอาแม่นจังได๋แม่ ในเมื่อเพิ่นบ่ได้บอกตัวเลข
เพิ่นบ่ได้บอกก็ซ่าง แต่ว่าเพิ่นร่วมเพศกับแม่ แม่ย้านเป็น เลขสองโตนะ
อ๋อ ตัวไหนแม่
ตัวไหนล่ะแม่
6556 ติ
6556
จ้ะ
แต่ว่าผู้ที่สองนี่บอก 875 ว่าเลขตัวเก่า
จ้ะ
แต่ว่าความจริงน่ะมันบ่แม่นเลขตัวเก่าเด้ครับผม เพราะว่าเลขตัวเก่ามัน
เพิ่นว่าตัวเก่า
852 คล้ายๆเพิ่นมาบอกนั่นล่ะครับผม
จ้ะ
เพิ่นมาบอกว่าเป็นเลขตัวเก่า
ฝันแปลกจังว่าแม่ว่าฝันแปลก พอผู้เพิ่นเสียไปก่อนนั่น พระสวามีของแม่นั่น เพิ่นก็เสียปี 62 นะ บางทีก็ออกตัว 62 ก็ได้
ครับ
จ้ะ มันเป็นไปได้เบิด บาดนี้ แม่เคยฝันเห็นเพิ่นยามใดกับนั่นกับ 63 เลขเพิ่น เลขของพ่อนะ 63 พ.ศ. ของเพิ่นเกิดบัดนี้ 2499 บัดนี้
2499
จ้ะ สวามี
แต่ว่าพ่อเทืองสิบ่ลงเด้อครับ
ของแม่นะ จ้ะ ตรงนั้น ก็แล้วแต่
พ่อเทืองจะลงแต่ 875 กับ 65 เพราะว่าตัวนี้เพิ่นบอกมาอยู่แล้วครับผม ที่เลขแม่บัวสอนว่าแต่ก่อนคันเคยฝันว่าได้นอนนำกันกับสามีเก่า มันสิเป็น 6556
จ้า
นี่พ่อเทืองจะเลขชุดนี้ให้ เพราะว่าคันเอาหลายตัวหลายเอฟซี มันหลาย ว่ามันหลายโพด เพราะว่าบ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะแต่ว่าท่านใดชื่นชอบก็ฟังแล้วก็ไปจดไว้ก็ได้ครับผม
จ้า บ่เป็น แม่น
มี 26 แล้วก็ 63 แล้วก็ 2499
จ้า
ตัวนี้ที่พ่อเทืองบ่ได้เขียนลงเนาะครับผมเนาะ
เพราะว่า พ.ศ. ของเพิ่นนะคะ เกิดจ้ะ
ครับผม เบิ่งตัวเลขนะคุณแม่บัวสอนครับผม เดี๋ยวคุณแม่บัวสอนยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะ 875 เพิ่นว่าสามีคนที่สองแล้วครับผม เพิ่นนำมา แต่แม่บัวสอนก็เลยเอามือไปจับบ่าไหล่เพิ่น เพิ่นว่า อุ้ย ก็มาแล้วเนาะ เจ้าบ่อยากได้สมบัติตัวเลข เพิ่นว่า เจ้าโชคเอาลาภมาให้ เพิ่นก็เลยบอกว่าเป็นเลขตัวเก่าเด้อว่าซั่น ตัวเก่าจังได๋มันคือว่า 875 เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คันตัวเก่ามันต้อง 852 แม่นบ่ล่ะเนาะ
จ้ะ
บ่แน่เด้ครับผม เพิ่นอาจจะมาให้โชคก็ได้ เพราะว่างวดก่อนนั่น ที่แม่บัวสอนเขาครั้งแรกนั่นก็ฝันเกี่ยวกับคุณพ่อท่านนี้ล่ะครับผม งวดนี้มาบอกเป็นตัวเลย เอาลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะ 875 65 ครับผม อุ้ย คล้ายๆว่าลดลงมาแต้มหนึ่งเนาะ 875 แล้วก็มา 65 คล้ายๆว่าเก็ดกันไว้ ลดมาแต้มหนึ่ง ไผมักลองแคปหน้าจอเบิ่งนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ท่านใดแคปบ่เป็นก็สมุดปากกามาจดไว้ครับผม สุดท้ายนี่ให้ทุกท่านใดที่เข้ามาชมในคลิปนี้ ขอให้มีโชคเด้อครับผมเด้อ ขอให้มีโชคใหญ่ครับผม ถืกสามตัวตรงๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับผมเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองครับผม 875 ให้ถืกตรงๆ 65 ให้ถืกจังๆ มีเงินกันสุผู้สุคน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชม พ่อเทืองเอาของดีมาฝากพี่ต้อนน้อง เป็นของซอยค้าซอยขายสีผึ้งหนองช้าง ผู้ใดอยากไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ได้เลยครับผม ขอบคุณหลายๆครับแม่ ขอบคุณหลายๆครับ
สีเผิ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พ่อเทืองเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าพระราชา ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นชั้น
ครับ
เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอตาปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้อยู่โรงเรียนนี่มา นี่คือไม้คูน นี่มันไม้คูณ
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาลาภ องค์เมตตามหาลาภ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เดี๋ยวมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อสิเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา